บรรยากาศรอบนอกครับ พื้นที่ โอ้พื้นที่ทางเข้าเดินสดชื่นเลยครับมาถึงตรงนี้ ที่พัก มุมสวยๆนะครับ เซลฟี่เดินเข้าไปทางซอกนู้นก็ได้ ทุกพื้นที่นะครับถูกจัดใช้งานอย่างเป็นระเบียบ นี่ครับ นี่คือห้องจัดเลี้ยงครับห้องรับทานอาหาร ดูข้างในกันครับ นี่เลย ตั้งแอร์อย่างสวย สวัสดีครับผมเอกอนันต์ครับวันนี้ผมนำชุด hardcore เข้ามาติดตั้งในร้านอาหาร แถวนครชัยศรีนะครับร้านนี้ร้าน NARNIA นะครับ NARNIA เป็นชุด hardcore สองคูณสองแต่ใช้ power สองแท่นเป็นระบบสเตอร์นะครับรองรับเล่นสดทีแรกเสนอมาแท่นเดียวเฮียกลัวไม่มีกำลัง ผมเสนอตู้สิบห้านิ้วชุดนี้เฮียก็กลัวไม่มีกำลังแต่วันนี้ที่เปิดได้แค่ไฟวิ่งอย่างเม็ดอย่างละเม็ดนี่ก็ห้องนี้ก็อิ่มแล้วครับขนาดห้องนี้ว่ากันก่อนนะครับขนาดห้องพื้นที่ใช้งานตรงนี้คือ กว้างแปดเมตรลึกยี่สิบเมตรถ้าห้องเท่านี้จริงๆซับลูกเดียวก็เอาอยู่นะครับนะเราใช้แท่นเดียวก็เอาอยู่ผมยืนยันได้นะครับสำหรับคนที่ทำห้องอาหารแบบนี้นะครับเพราะว่าลำโพงของเราเนี่ยจูนมาอย่างดีออกแบบมาอย่างดีแล้วนะครับเรารู้สเปคและความดังของเราว่าจะอิ่มแค่ไหน คุณมีห้องนี้ถ้าเอาเส้นนี้ไปยัดผมอยากจะให้ใหญ่กว่านี้สองเท่าอิ่มแน่นอนครับไม่ต้องขยับไปสิบแปดนิ้วนะครับเล่นกันแค่สิบห้านิ้วตามผมมาครับ เซตนี้จบอยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน บาทนะชุด hardcore แต่ว่าได้ power เป็นตัวหนึ่งแทนเป็น เอฟ คิว สี่ศูนย์ศูนย์สอง ตัวนี้ขับ mid high ก็ balance gain ไว้เท่านี้นะครับแล้วก็ low แปดศูนย์ศูนย์สอง ขับ low ขับเบสนะครับ balance gain ไว้เท่านี้นะครับตู้ sub มาดูนี่ ใช้เลือกใช้ บี พัน sub ตัวนี้ผมเลือกใช้ บี พัน เพื่องานอีเวนต์ด้านนอกที่เขาจะจัดเป็นวันเกิดหรือว่าจัดอีเวนต์นะครับแล้วก็ใช้ใบนี้ เป็นสิบห้านิ้วดอกพันวัตต์นะครับเป็น บี พัน หกสิบสามเฮิร์ตซ์ ตัวนี้นะครับตู้กลางแหลมเป็น อาร์ ซี เอฟ หกนิ้วเบิ้ลตัวนี้นะครับจูนสี่โอห์มนะทำสี่โอห์มเพราะว่าเราเล่นเราต้องการให้เสียงอิ่มนะแล้วก็ เป็นว่าเราเลือกเท่านี้นะครับส่วนมอนิเตอร์ของของเดิมอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญนะเจ้านี้เคยใช้ Power Mix มาก่อนเป็นของไม้ เอ็ม พี อี จี ที แปดห้าศูนย์ ซึ่งแต่ก่อนเขาใช้แค่ซ้ายขวานะครับลำโพงก็เป็นฝั่งละตัวนะครับแต่เป็นตู้ยามาฮ่าเราก็ได้นำ power เข้ามาเสริมไม่ได้ทิ้งของเดิมแล้วก็เติมของใหม่เข้าไปก็ได้ความอิ่มเข้ามาแทนนะครับโอเคเดี๋ยวไปฟังเสียงกันครับ
หนึ่งหญิงสองชายผูกพันเหตุเกิดที่สุพรรณกาญจนบุรี
สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
เสียงเมื่อกี้ฟังเป็นไงบ้างครับเฮีย
ดีครับเสียงอิ่มดีเลยครับ
อิ่มแน่นในห้องนะครับได้เลยที่นี่ที่ไหนครับขออนุญาตครับเฮีย
ครับ ร้าน NARNIA Home Recipe ครับเป็นอาหารไทยครับก็จะตอนนี้ก็จะมีเป็นเล่นสดเพิ่มขึ้นมาครับเป็นเพลงยุค
อาหารไทย ทำเป็นเล่นสด
เก้าสิบ
ครับ
ครับผม
เล่นสไตล์ folk song
ก็จะเป็น เพลงโจ๊ะโจ๊ะแหละ
ครับ
อืม
ตู้ตัวนี้รองรับได้เฮียเพราะว่าแนงจะเล่นเป็น folk song หรือว่าออกแนวโจ๊ะหรือแนวตื้นนะครับ
อ่า
เราทำมามีพื้นที่หลังแท่นปรับได้
ใช่ครับใช่
ลองดูความพอใจของเสียงวันนี้คิดว่าเป็นไงบ้าง
ดีครับดีครับก็พอใจครับ
ดีนะครับ ก็ยืนยันให้ลูกค้าได้ทราบกันนะครับทีแรกคิดว่าไงเฮียตู้เล็กเนี้ยจะดังไหม
ก็โอ้ไม่คิดว่าจะแบบ จะดังขนาดเนี้ยนี่เปิดเมื่อกี้ลองเต็มที่แล้ว
ไม่ ครับ
โอ้สบายเลยครับห้องนี้เพราะว่าห้องนี้ก็อยู่ที่
ครับ ความลึก
แปดแปดคูณสิบสิบสิบสอง
แปดคูณแปดคูณสิบสองนะครับแปดคูณสิบสอง
ใช่ครับแปดคูณสิบสองประมาณนั้น
เราใช้พลังงานแอมป์ power ไปยังไม่ถึงครึ่งผมว่าอิ่มแล้วครับอิ่มในห้องแล้ว
ครับใช่ใช่
นะเสียงกลางแตะไปเม็ดเดียว
ใช่ครับใช่
ก็คือล้นแล้ว
ครับ
ล้นในห้องแล้ว ผมทราบมาว่าลูกค้าหลายๆท่านนะมี power mix แบบนี้อยู่แล้วถ้ามีแบบนี้อยู่แล้วอย่าเพิ่งไปขายอย่าเพิ่งไปซื้อใหม่หรืออย่าเพิ่งไปทำอะไรทั้งสิ้นนะครับเดินมาทางมาที่เรานะแล้วเอามา test ในระบบเสียงของเราดูว่าไปด้วยกันได้ไหมถ้าของดีแบบนี้ ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มแล้ว
ไม่ต้องซื้อ มอนิเตอร์เพิ่มเลย
ครับมอเตอร์ก็อยู่ในนี้เลยครับมอเตอร์ก็ไม่ต้องซื้อแอมป์เพิ่มแล้วนะครับ
และไม่ต้องต่อจากออกด้วย
ใช่ครับมาจากตรงนี้ถ้าตู้ตู้ดีๆแบบนี้นะครับเนี่ยที่เฮียมีก็สามารถทำทำมอนิเตอร์ได้เลยเพราะว่าตู้เขา ทำออกมาดีแล้วนะครับส่วนของเราเป็นไงบ้างเสียงกลางแหลมเฮีย
พอใจในในคุณภาพกับราคาที่ใช้กับ
โอเค
ในร้านของผมนะ
ครับเฮียได้ครับก็นี่ท่านนี้ก็คือใช้ยามาฮ่านะครับมาก่อน นี่ serial นะยามาฮ่ามี serial นะครับไม่ใช่ยามาฮ่าไปแปะตลาดนะ
ไม่ไม่มีแล้วรุ่นนี้
ครับ
รุ่นนี้ตกตกเขาไม่ทำแล้ว
ครับ
ใช่
ชุดอุปกรณ์ของเฮียเลือกใช้ก็เป็นของมียี่ห้อทั้งนั้นนะครับแต่ระบบพอเทียบหูคนที่เคยฟังชุดยามาฮ่ามาแล้วกับฟังของเราผมก็ถ้าบอกว่าผ่านดีใจแล้วครับ เอาโอเคเฮียเชิญทดสอบครับเฮียขอบพระคุณครับเฮีย
เป็นเรื่องจริง